อุ้ยแอฟก็ตายแอฟเจอช็อตต่างๆก็ happy happy ดี
เซอร์ไพรส์ได้ไหมพี่แอฟเมื่อวาน
เขาก็เป็นคนที่รู้ใจว่าแอฟชอบอะไรอะไรสิ่งที่แอฟไม่ได้คาดหวังเลยก็คือ การมีดอกไม้ให้ปีใหม่อย่างเงี้ยแอฟรู้สึกว่าอันเนี้ยมันแบบน่ารัก อุ้ยแอฟก็ตายแอฟเจอช็อตต่างๆหมายถึงว่าแอฟเห็น หลายๆช็อตของหลายๆคนแอฟก็ตายเหมือนกัน
แล้วของเราล่ะคะของเราเป็นยังไง
ของเราค่ะ
พูดเราดูหวาน
ก็
เรียกว่าเซอร์ไพรส์ได้ไหมพี่แอฟเมื่อ
มาก
happy happy ดี
วาน
เซอร์ไพรส์ไหมก็ เอาจริงๆนะคะก็ไม่ได้ <laughs> หมายถึงว่ามันเป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะมันก็เป็นความ happy อะค่ะแต่ว่าแบบไม่ได้แบบเซอร์ไพรส์ขนาดนั้นเพราะว่าหมายถึงว่ามันก็เป็น
แค่มองตรง
จริงๆก็เป็นกิจกรรมที่เราก็ค่อนข้างทำกันบ่อยอยู่แล้วในการออกไปทานข้าวด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่าเมื่อวานนี้ก็เป็นโอกาสพิเศษก็เลยได้มีอะไรแบบน่ารักน่ารักหน่อย
เมื่อวานกินน้ำเชื่อมไหมคะดูหวานหวานนะคะ
อย่างก่อนหน้านี้นนกุลเขาให้สัมภาษณ์บอกว่าเขารู้ว่าพี่แอฟชอบทานอะไรแบบร้านไหนอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเต็มที่เลยกับเมื่อวาน
ค่ะ
มันถูกไหมฮะ
ค่ะ
เมื่อวานพิเศษยังไงบ้าง
อาหารอร่อย
คือสำหรับแอฟโอเคเขาก็เป็นคนที่รู้ใจว่าแอฟชอบอะไรอะไรเงี้ยอยู่แล้วค่ะมันก็ เลยคาดเดาได้ว่าเขาก็ต้อง เตรียมอะไรที่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า สิ่งที่แอฟไม่ได้คาดหวังเลยก็คือ การมีดอกไม้ให้ปีใหม่อย่างเงี้ยแอฟรู้สึกว่าอันเนี้ยมันแบบ น่ารักขอบคุณมากจริงๆค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่แอฟไม่ได้บอกแล้วเขาทำเองอันเนี้ย เป็นจุดที่เซอร์ไพรส์แล้วก็ประทับใจมากจริงๆค่ะการที่มีดอกไม้ อีกช่อหนึ่งเพื่อปีใหม่โดยเฉพาะ
เรียกว่าเมื่อวานคือคะแนนเพิ่มไปเลย
แน่นอน แน่นอนนะ โอ๊ย ตอนเห็นก็แบบโอ๊ยตัวเองเหมือนกัน เอาจริงๆนะคะแอฟเคยเห็นคลิปนี้แล้ว แต่เวลามันโดนเองมันไม่ได้นึกถึงนึกออกไหมคะ
คือตอนนั้นคือแบบไม่
คือแอฟเคยเห็นแล้วอันนี้ไม่ใช่แบบไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับหมายถึงเคยเห็นแล้วแต่แบบมันก็นานมากแล้วแล้วเวลามันโดนจริงเราก็ไม่ได้คิดถึงว่ามันอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิด
จังหวะนั้นคือแบบ
จังหวะนั้น
ไม่ได้
คิดไหมว่าอะไรยังไง
ไม่สงสัยแล้วทำไมเขาถามย้ำไปอยู่นั่นแหละอะไรอย่างนี้
ก็นิดนึงค่ะแต่ว่ามันก็ เป็นตัวเองมากไปหน่อยอะเนาะ <laughs> มีความเป็นตัวเองมากเลยคือแบบก็จะเป็นคนมาหาของอะไรตลอดเวลาแล้วก็แบบ คือมันทำอันนี้อยู่อ่ะเราก็รู้สึกว่าอ๋อโอเคถ้าอันนี้จะแก้ปัญหายังไงอ๋อก็ อะไรอย่างเงี้ย
ดูน้ำหอมสิ
ก็
เออขายซ่อมดีไหมคะ
ซ่อม ซ่อม
เออจะมี take สองไหมคะ
สู้พี่คุณพี่จุ๋ยหน่อย
เขาบอกรอ take สอง
take สองเหรอถ้า take สองก็ส่งบทมาให้อ่านก่อนนะจะได้เตรียมตัวถูก
ตอนนั้นพอเราเห็นสีหน้านนกุลก็เหมือนเขาแบบว่ามันช็อต feel เราแล้วเรายังไงมาพูดกับเขายังไงเนี่ยให้กำลังใจปลอบใจเขาว่าเขาดูตั้งใจมากอะไรอย่างเงี้ย
โอ้สงสารใครก่อนดี
เออ
อย่างพี่พุทธพี่ปุ๋ยเองเขาก็ทำคลิปแบบล้อ
ใช่ค่ะก็เพิ่งส่งมาเมื่อตอนบ่ายนี่เองค่ะก็แบบแหมเอาชนะ
แซว
แต่ Valentine
คู่นี้เขาชอบหยอกค่ะ
เหมือนอันนี้ก็เป็น Valentine แรกเลยใช่ไหมฮะ ของคู่เรา
ค่ะก็แบบอย่างเป็นทางการแบบ
เป็นทางการ
ไม่ใช่ก็คือยังไงอะ ตั้งใจ นัดกันไปทานข้าว Valentine
มันรู้สึกแบบว่าวิววิวในรอบหลายๆปีไหมคะที่อาจจะไม่ได้มี moment แบบนี้มาสักพักนึงอะไรอย่างเงี้ย
มัน มันกระชุ่มกระชวยไหมคะ
ใจร้าย
อุตส่าห์ใช้คำว่าวิววิวแล้วนะแบบให้ดูแบบ soft สุดแล้วนะแม่เออ
มันกระชุ่มกระชวยไหม
ค่ะแต่ว่ามากกว่าความรู้สึกแบบ อุ้ย happy จังเลยมันคือความแบบมันคือความสุขในแบบที่ปีใหม่ไปด้วยอะค่ะอันนี้มัน ไม่รู้จะอธิบายยังไงอะมันคือแอฟรู้สึกว่าโอเคการทานข้าวเอาถ้าพูดตรงๆคือจะไปเดทจะไปสวีทอะไรกันอะ มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้เกินความคาดหวังของเราแต่ว่าในความที่ มีปีใหม่ไปด้วยเรา happy กันทุกคน มันยิ่งรู้สึกพิเศษ